สวัสดีครับท่านสมาชิก ชมรมคนชอบ ต้มยำ นะวันนี้นะครับนักเรียนของเราเนี่ยนะในคาบการงานนะครับจะมาทำต้มยำกันนะครับมีทั้งต้มยำกุ้งต้มยำหมูต้มยำอะไรอีกวะไก่มีไหม มีต้มยำหมูกระดูกหมูเนาะกับต้มยำกุ้งนะครับมีทั้งหมด3กลุ่มนะ เราจะมาดูกันว่ากลุ่มไหนจะอร่อยสุดในวันนี้นะครับนี่ตอนนี้ก็พร้อมกันแล้วเนี่ยกำลังตั้งเตากันเลยนะครับ เป็นการเสริมทักษะนะครับการทำอาหารกับเด็กแล้วก็เป็นการสอบในปลายภาคที่1นี้ด้วยนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันนะ
มันสีเดือดมันก็จะมีฟองขึ้นมา แล้ว
อันนี้กลุ่ม3ครับกลุ่ม3นี่ครับกลุ่ม3ครับมีอ๋อเขาเรียกว่ามีสูตรลับเฉพาะใช่ไหม ไปขุดมาจากหลุมคุณย่าทวดเลยนะสูตรนี้นะ สูตรสมัยอยุธยานะครับ อันนี้กลุ่มที่2นะครับนี่โอ้กลุ่มนี้ กำลังเริ่มแล้วนะเนี่ยกลุ่มนี้น่าจะเสร็จก่อนนะโอ้โห เชฟตุตานี่ชำนาญมากนะ
ดูสิ
สุดยอดนะกลุ่มที่1กลุ่มที่1โอ้เด็กกลุ่มที่1เป็นไงบ้างลูกกลุ่มที่1กลุ่มที่1ลืมเตากับหม้อนะครับกำลังกลับไปเอาเตาหรือหม้ออยู่นะเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะ นี่โอ้แม่ครัวนะครับแม่ครัวของเรานะ ทั้งสองกลุ่มนี้นะครับมีแต่ผู้ชายทำทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้ยาเมื่อวาน
ผู้หญิงนี่ หากินอย่างเดียวนะครับผู้หญิงยุคใหม่นะครับ
อันเดียวกัน มีแต่ผู้ชายเห็น
ผู้ชายกับพ่อกายผู้หญิงเฮ็ดนะบ่ไว้ใจนะเดี๋ยวบ่แสบนะครับ
พวกไว้ใจ
อันนี้คือนักชิมของเรานะครับนักชิมนะครับ มาสัมภาษณ์นักชิมดีกว่านะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดินทางมาจากประเทศไหนครับ
ประเทศ สหรัฐครับ
โอ้สหรัฐแสดงว่าภาษาอังกฤษนี้ได้
ไม่ได้ครับ
อะไรวะ อย่างสีเหลือง ไม่รู้เลยว่าจะสหรัฐได้ไงวะเนี่ย โอ้เริ่มเดือดแล้วนะเดือดแล้วนะครับโอ้
เราก็ขี้
สวยงามมากสวยงามมาก
มันอยู่มองนี้ โอ้ย คนลำบากบ่ถูกบ่หา
รากผักชีนะครับ
เอาไปเอาไป
โอ้ตามมาด้วยเครื่องต้มยำนะ มาดูกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้นี่ ไม่เน้นเดือดนะครับ กลัวมันร้อนนะครับกลัวได้เป่านะ
บ่แม่นคู่กับหน้ายังก็มีเดือดอยู่นั่นน่ะ เดือดแล้ว
ยอดเลยกลุ่มนี้หอมมาก
ผมไม่ได้กินเลยเลยค่ะ
เฮ้ยผู้ใดบ่ได้กินมะหูรสนี่ กักโตเด้
หอมโดนใจ อ๋อเลิกปัญญาอ่อนสักทีได้ไหม บีบคั้นข้าอย่างนั้นเหรอ กล้าว่าข้าเหรอ อันนี้นี่ได้สิ
ฮะอะไรวะ
เอาเลยนะครับตอนนี้ทุกกลุ่มก็ทำต้มยำกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาสวยงามมากครับดูนะครับ นี่ครับนี่เห็นไหมไม่เห็นช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูในอินเสิร์ตเอานะครับ ก็นี่กลุ่มที่1กลุ่ม2กลุ่ม3นะครับคะแนนเต็ม10คะแนนใช้แทนการสอบปลายภาคเรียนที่1เลยนะครับ เอาเราจะมาเริ่มชิมจากกลุ่ม1ก่อนนะครับ ชิมน้ำนะครับนี่ครับ สุดยอดนะอันนี้ก็คือ เผ็ด เผ็ดนำนะเผ็ดนำเอามาดูกลุ่มที่2นะครับ กลุ่ม2นะครับ โอ้ อะไรครับกลุ่มหนึ่งไม่พอใจเหรอครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับ กลุ่มหนึ่งนี่เผ็ดนำใช่ไหมกลุ่ม2นี่คือนัว กลุ่ม3นี่เค็มนำนะครับ เค็มนำนะ10คะแนนนะอันนี้ 9.5 อันนี้9คะแนนนะครับตามลำดับนะครับ